สวัสดีคนดูที่ดูกันแต่คลิปแล้วก็ไม่เคยกด like subscribe ให้กับผมทุกท่านด้วยนะครับก็คิดดูว่าแบบพูดมาขนาดนี้แล้วถ้าสมมติว่ายังไม่กด subscribe ให้อีกเนี่ยแบบโอ้โหแบบจิตใจทำด้วยอะไรอ่ะอยากจะเอามีดกรีดหัวใจออกมาดูอ่ะว่าแบบทำจากหินหรือเปล่าอ่ะโอ้โหแบบไม่ไหวอ่ะคือแบบคลิปหนึ่งนี่มันต้องใช้ความพยายามในการทำสูงเหมือนกันนะแบบถ้าสมมติว่ามันไม่มีกำลังใจผมก็ไม่รู้จะทำไปทำไมเหมือนคุณผู้ชม แม่งไม่มีกำลังใจเลยว่ะเพราะฉะนั้นอย่าลืมช่วยกันกด Subscribe ด้วยนะครับ <laughs> โอเคนะครับผมแล้วตอนนี้เราอยู่กันในเกม raycity กันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเรามีรถ1คันอยากจะมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับผมเป็นเจ้ารถคันนี้เลยนะครับผมรถคันนี้นะครับผมชื่อว่า Auto QQ นะครับก็สำหรับอันนี้นะครับผมใส่เป็นเรื่องของเปิดประทุนปิดประทุนไว้นะฮะแล้วก็มีสปอยเลอร์ด้วยนะครับผมที่เหลือก็จะเป็นเดิมๆหมดเลยนะครับประมาณนี้นะครับผมเราจะลองไปดูในโรงรถกันนะครับผมว่ารถคันนี้เนี่ยนะครับผมมันจะราคาเท่าไหร่อะไรยังไงสำหรับ Auto QQ เนี่ยนะครับผมมันจะอยู่ในโหมดของสปอร์ตนะครับแล้วก็สำหรับคันนี้เนี่ยนะครับผมมันจำเป็นที่จะต้องซื้อเอานะครับผมเพราะว่ามาถึงตอนแรกเนี่ยนะครับผมบางคนก็อาจจะมีรถฟรีที่เป็น Auto QQ อยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าตัวนั้นเนี่ยนะครับผมไม่สามารถที่จะแต่งอะไรได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมาซื้อแยกอีกทีหนึ่งนะครับผมราคาของรถคันนี้เนี่ยนะครับผมราคาอยู่ที่ 950,000 บาทนั่นเองนะครับเลเวล 24 นะครับผมถึงจะสามารถซื้อได้นะครับก็สำหรับ Auto QQ เนี่ยนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะมันไม่น่าจะต้องมี quest ให้ทำหรือว่าอะไรนะมันน่าจะแบบเก็บตังค์ซื้อได้เลยนะครับประมาณนี้เนาะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูของแต่งกันหน่อยนะครับผมว่าของแต่งอันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็ในเรื่องของหน้าพิเศษตรงนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมีเรื่องของเปิดประทุนนะครับนี่เลยที่ผมใส่อยู่นะครับนี่เลยนะครับผมแล้วก็จะเป็นประตูปีกนกแบบนี้นะครับผมอีกอันหนึ่งนะฮะแล้วก็มี แบบนี้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าวิธีการเปิดมันจะแตกต่างกันนะอันนี้คือสามารถแบบว่าเปิดได้เลยนะครับผมแล้วเปิดขึ้นนะครับผมอันนี้ก็คือแบบว่ามันจะเปิดปีกออกมานะเดี๋ยวเด่นอ่ะ นะครับผมจะเป็นประมาณนี้นะครับ Butterfly Auto QQ นะฮะ นี่เลยนะครับใครที่อยากให้รถเท่ๆนะครับผมก็สามารถเอาตรงหน้าพิเศษตรงนี้เนี่ยไปแต่งได้นะครับโอเคครับผมถัดมานะครับผมในเรื่องของชุดแต่งที่ผมใส่นะครับผมมันจะชื่อว่า Auto QQ Fully Set นะครับผมก็คืออันล่างสุดอันนี้เลยนะครับเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราใส่เต็มทั้งหมดเลยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนี่เลยคือรูปลักษณ์ของมันนะครับเป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็เซตนี้เนี่ยนะครับผมมันจะบวกเรื่องของ Boost Power 20 นะครับผม Max RPM 10 Torque 10 แล้วก็ Boost Overdrive 20 นะครับผมถ้าสมมติว่าใส่เซตนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแรงอยู่พอสมควรเลยนะคุณผู้ชมนะโอเคครับเดี๋ยวเราลองดูอันอื่นกันหน่อยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ มีอันนี้ด้วยนะครับผมเป็นเรื่องของไฟท้ายนะครับผม2อันนะครับผมอันนี้จะบวก Raise RPM แล้วก็ Max RPM ด้วยนะครับ ถ้าสมมุติว่าใครที่ใส่ Fully Set แล้วรู้สึกว่าไฟท้ายไม่สวยเนี่ยก็ลองมาเลือกอันนี้ดูกันได้นะครับนะเพื่อจะชอบใจกันนะครับแล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมบวก Raise กับ Max เหมือนกันนะครับผมอย่างละ10นะครับใครถูกใจก็ลองมาเลือกกันดูนะคุณผู้ชมนะ นะฮะนี่ก็เช่นกันนะครับบวก Raise กับ Max นะครับ แต่ว่าเอาไว้แต่งขำๆก็โอเคนะครับผมเอาไปแต่งเล่นๆนะครับ นี่จะเป็นเซตอื่นนะครับจะเป็นรูปร่างหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าสำหรับรถคันนี้นะผมคิดว่าหน้าตามันจะคล้ายๆกับรถออดี้ป่ะถ้าดูทรงไม่ผิดนะคิดว่าน่าจะเป็นออดี้แต่ว่านี่เป็นตัวไหนเนี่ยนี่ไม่แน่ใจนะครับผมนะใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ นี่เลย ดูของแต่งอันอื่นอีก เฮ้ยโอ้โหอันนี้เท่ว่ะแม่งเท่ตรงตาไฟข้างหน้าเนี่ยผมรู้สึกแบบมันแลเฟี้ยวดีนะเหมือนรถเบนซ์ไงไม่รู้นะ <laughs> พอใส่ตาไฟอย่างนี้นะฮะ นี่ครับลองดูอันอื่นหน่อยนะครับผมนี่เป็นเซ็ตแคสทั้งหมดนะครับว่าหน้าตามจะเป็นยังไงนะครับ นี่เลยคือมันก็แตกต่างจากเดิมนิดหน่อยนะ ก็แลดูดีดูเด่นขึ้นนะครับผม แล้วก็ลองอันนี้ดูหน่อยนะครับจะเป็นยังไง นี่เลยนะครับอีกอันหนึ่งก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับโอ้โหนี่สวยอยู่นะผมว่าถ้าสมมุติว่าใส่เป็นล้อใหญ่นะโอ้โหเท่เลยนะครับผมสำหรับเซ็ตตัวนี้นะฮะ เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวโอเคครับคุณผู้ชมครับเรามาดูเรื่องของ Fully Set กันนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าผมใส่เป็นเซตตัวนี้เนี่ยนะครับผมมันจะมีของอยู่4ชิ้นนะครับผมที่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อในตลาดนะครับผมมันจะมีเรื่องของสเกิร์ตข้างนะครับผมมีกระจังหน้าหลังคานะครับแล้วก็ฝากระโปรงนั่นเองนะครับผมมีทั้งหมด4ชิ้นนะครับเดี๋ยวเราจะมารวมราคาตรงนี้ก่อนนะครับผมว่าทั้งหมดเนี่ยมันจะราคาเท่าไหร่นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปดูของที่อยู่ในตลาดกันว่าราคาเท่าไหร่นะครับก็สำหรับเซต Fully ตัวนี้เนี่ยนะครับผม5ชิ้นที่สามารถซื้อในช็อปได้เนี่ยนะครับผมราคาจะอยู่ที่ 314,000 บาทนั่นเองนะครับผมบวกกับค่ารถไปอีกนะครับ 950,000 นะครับผมก็จะตกอยู่ที่ 1,264,000 บาทนั่นเองครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูอีกนะครับผมว่า4ชิ้นนี้เนี่ยนะครับผมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยราคามันจะเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยนะครับโอเคนะครับผมก็สำหรับชิ้นแรกนะครับผมมันเป็นเรื่องของสเกิร์ตนะเดี๋ยวเรามาดูสเกิร์ต Auto QQ กันหน่อยนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยราคามันจะเท่าไหร่นะครับสำหรับสเกิร์ตของ Auto QQ เนี่ยนะครับผมเซ็ต Fully ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 300,000 ได้นะครับสเกิร์ตแล้วก็ต่อไปนะหลังคานะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมมีไม่ได้ Fully โอเคนี่เลยนะครับผม 390,000นะครับแล้วก็ wing Auto QQ Fully นะครับผม wing จะเป็นตัวนี้เลยนะครับผมหุ้ยราคาถือว่าถูกอยู่นะราคาแค่แสนเดียวเองนะครับถ้าใครหาอยู่ก็ลองมารีบซื้อกันได้นะครับผมนะแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมจะเป็นเรื่องของฝากระโปรงนะครับฝากระโปรง Auto QQ นี่ไงนะฮะเซ็ต Fully โอ้โหนี่แพงสุดเลยนะครับ 400,000 บาทนะครับผมโอเคนะครับผมก็หลังจากที่เราไปดูกันมาแล้วนะครับผมว่าของแต่งในราคาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะมารวมราคากันนะครับผมก็อันนี้คือผมเบ็ดเสร็จมาให้ทั้งหมดแล้วนะครับผมรวมของแต่งทั้งหมดที่อยู่ในช็อปแล้วก็ในตลาดรวมค่ารถด้วยเนี่ยนะครับผมทั้งหมดจะอยู่ที่ 2,450,000
1 2254,000 บาทนะครับผมก็ราคาเกือบสักประมาณ2.5 ล้านนะครับผมตีไปประมาณ2.5 ล้านมีตังทอนนะครับผมโดยประมาณนะครับก็ถ้าสมมุติว่าใครสนใจรถ Auto QQ ตัวนี้เนี่ยนะครับผมก็สามารถมาเลือกซื้อกันได้นี่ครับผมก็เป็นรถอีกหนึ่งคันที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวถัดมานะครับผมเราจะไป test รถคันนี้กันที่ด้านนอกกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพของมันกันนะครับผมมันจะเจ๋งสักแค่ไหนนะครับผมสำหรับ Auto QQ คันนี้เนี่ยครับโอเคนะครับผมแล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ด้านนอกของเมืองกันแล้วนะครับผมแล้วเราจะมาดูรถคร่าวๆกันหน่อยนะครับผมว่ารถคันนี้เนี่ยของเดิมมันจะเป็นยังไงนะครับนี่เลยนะครับผมของเดิมมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็อันนี้ผมใส่เป็นฟิล์มอีกอันหนึ่งนะครับผมนะ คือฟิล์มของเดิมมันก็จะเป็นสีใสนั่นแหละนะครับวันนี้ผมเอามาใส่เฉยๆนะครับเพราะว่าก็แลเฟี้ยวดีนะครับ นี่เลยของเดิมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของรายละเอียดรถคันนี้กันเบื้องต้นกันหน่อยนะครับก็สำหรับแต่ง2นะครับผมจะใส่เป็นหลังคาเปิดประทุนนะครับแล้วก็ Auto QQ Wing YGT นะครับผมนะนะครับใครที่อยากได้นี้ก็ลองไปหา search ดูแล้วกันนะครับผมนะแล้วก็เซตแต่งนี้ผมปิดไว้นะครับแล้วก็ถอดออกมาชิ้นหนึ่งแล้วนะครับผม stat ก็จะไม่บวกนะครับดูรายละเอียดรถกันหน่อยครับ รถคันนี้นะครับผม rate RPM จะอยู่ที่ 6,101 นะครับแล้วก็ Max RPM 8,034 นะครับใช้เกียร์3นะครับแล้วก็รายละเอียดเนี่ยคร่าวๆประมาณนี้นะครับแล้วก็รถคันนี้เนี่ยนะครับผมได้ทำการตีบวกมาถึงระดับ5นะครับผมนะมันก็อาจจะมีคลาดเคลื่อนนะครับผมในการ test รถบ้างนะครับผมอาจจะไม่ตรงกับคุณผู้ชมอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาลอง test รถกันดูนะครับผมไปครับ วิ่งธรรมดากันดูก่อนครับว่าวิ่งธรรมดาคันนี้จะได้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ198 199เฮ้ย200เลยเหรอ มาถึงก็200เลยเหรออันนี้คือธรรมดาแบบไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ หรือกูลืมถอดอะไรหรือเปล่าวะ <laughs> ถือว่าใช้ได้อยู่นะมาถึงก็วิ่ง200เนี่ยนี่ครับผมโอเคครับเราจะลองมาติดตัดดูด้านบนสะพานนี้นะครับ ลองดูหน่อยครับได้สักประมาณเท่าไหร่238เมื่อกี้เห็นอยู่238 237 239 240ไหมเพื่อนเท่าไหร่อ่ะ238 239 240นะครับ ประมาณ240น่าจะประมาณนี้แหละนะครับผมเดี๋ยวถัดมาเนี่ยนะครับผมจะใส่เป็นเรื่องของเซตแต่งเข้าไปนะครับก็ใส่เรียบร้อยแล้วนี่เลยนะครับผมแต่งเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็อย่าลืมแต่ง2อะไรนะอันนี้ผมใส่แต่ง2เข้าไปก็คือเรื่องของเปิดประทุนกับสปอยเลอร์นะครับวิงนะฮะ ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปลองดูไป test รถกันดูครับผู้ชมครับ ตัวนี้มันก็ไม่น่าจะบวก rate RPM อะไรอะเนาะเพราะว่า ไม่ได้เพิ่มอะไรอยู่แล้วนะครับลองดูครับจะวิ่งได้สักประมาณเท่าไหร่เมื่อกี้240นะ41 42 43 44เมื่อกี้244เห็นอยู่
245ไหมเพื่อน244นี่เลยนะครับประมาณ244น่าจะได้ประมาณนี้แหละบวกมา4หน่วยนะครับผมนะโอเคครับถัดมานะครับผมเราจะใส่เป็นเรื่องของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับก็เครื่องยนต์นะครับผมสำหรับคนที่ไม่เคยมาดูนะครับก็เดี๋ยวผมจะบอกไว้คร่าวๆแล้วกันนะครับผมใช้เป็น torque 14นะครับ boost overdrive 6นี่ครับผมแล้วก็ max RPM 700นี่ครับเครื่อง 2.4 เนาะแล้วก็เป็นเซต power นะครับผมที่ผมใช้อยู่ตลอดนะครับแล้วก็อันนี้เป็นสปอร์ต5 speed นะครับผมนะท่อผมใช้เป็น boost power 10 แล้วก็ boost overdrive 40 แล้วก็ max RPM 10 นะครับแบบนี้โดยประมาณนะครับโอเคครับลองไปดูครับคุณผู้ชมครับว่าจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับเราลองธรรมดากันก่อนนะฮะ200อุ้ย207 208 210ไหมเพื่อน209นะเมื่อกี้เห็นอยู่เนี่ย209แล้ว เพิ่มเยอะอยู่นะ เพิ่มเยอะเลยแหละ น่าจะได้ประมาณนี้ไม่น่าจะถึง10อ่ะนะฮะประมาณ209นะครับโอเคครับ เราลองติดตัดกันดูฮะโอ้โหเมื่อกี้ทะลุไป290แล้วอ่ะมาดูกันครับคุณผู้ชมครับจะได้ประมาณเท่าไหร่200อุ้ย295 296เฮ้ยโอ้โหโคตรแรงอ่ะทำไมมันแรงแรงจังวะ <laughs> ทำไมมันแรงแรงกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาจังเลยว่าไอ้เจ้ารถคันนี้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราจะลองดูเซ็ตมหาชนกันดูครับคุณผู้ชมครับเซ็ตแมวนะครับผมนะก็ใส่ไปแล้วนี่ครับลองดูครับคุณผู้ชมครับ น่าจะได้สักประมาณ297นี่ครับผมถ้าสมมุติว่าใส่เซ็ตแมวไปแล้วนะครับ ลองดูครับ2 297 298อุ้ยทำไมมันแรงยังอ่ะ ถือว่าใช้ได้เลยนะ หรือเพราะว่ารถมันบวกมาหรือเปล่าแต่มันบวกแค่5มันก็ไม่ได้เพิ่มอะไรเยอะมากมากมายนะฮะ298 299ไหมเพื่อน299ไหมเพื่อน ประมาณนี้แหละ297 298นะครับน่าจะได้สุดของมันละประมาณนี้นะ เฮ้ยถือว่าใช้ได้นะโอเคครับผมแล้วตอนนี้ผมก็ได้ใส่เซ็ตฮาโลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วเรามาดูภายนอกกันนิดนึงครับคุณผู้ชมครับ นี่เลยนี่ฮะผมรู้สึกว่าลายนี้มันแรงเข้ากับตัวรถยังไงไม่รู้นะล้อใหญ่ๆอย่างนี้นะ เฟี้ยวดี นะครับสำหรับ Auto QQ ลายฮาโลนะครับโอเคครับแต่เราลองดูหน่อยครับว่าคันนี้จะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะสัก300ขึ้นอยู่นะเพราะเมื่อกี้ก็ได้ประมาณ298แล้วนะครับเวลาใส่ฮาโลเนี่ยมันจะบวกเพิ่มมาประมาณ4หน่วยไง จัดไปครับ297 296ประมาณเท่าไหร่วะเนี่ย เฮ้ยอุ้ยออร่าออกแล้ว300แล้วนะครับ300แล้ว2เดี๋ยวนะเมื่อกี้เห็นอยู่ประมาณ296ลองรอดู นึบ29 ทะลุ300แหละ นี่ครับแต่ว่า300นี่คือแบบว่าอั้นมากนะฮะ <laughs> แบบว่าสุดของมันมากมากๆอ่ะเนี่ยดูดิ เป็น top speed ของมันเลยอะไรประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับรถ Astro qq นะครับเดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมเราจะมา buff รถคันนี้กันนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาวิ่งกันดูนะครับผมว่ามันจะวิ่งได้ประมาณเท่าไหร่นะครับถ้าสมมุติว่าอัพ buff ที่ผมมีทั้งหมดแล้วนะครับก็ถ้าใครนะครับผมอยากให้มีคลิปดีๆแบบนี้ออกมาอีกนะครับผมแล้วก็อยากให้ผมทำอะไรนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมที่ด้านล่างไว้ได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกด subscribe ให้กับผมด้วยนะครับผมตอนนี้ขาดอีกแค่120 subscribe นะครับผมก็จะครบ 1,000 แล้วนะครับผมเดี๋ยวครบ 1,000 เนี่ยเรามีกิจกรรมในการแจกของในเกมด้วยนะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดให้ถึงด้วยนะครับผมจะได้มีกิจกรรมดีๆมาแจกของให้กับผู้ชมกันด้วยนะครับโอเคครับคุณผู้ชมแล้วตอนนี้เราก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับผมได้ทำการอัพ buff full ทั้งหมดแล้วนะครับผมนะลองไปดูกันดูครับว่า มันจะได้เท่าไหร่นะครับ อัพ buff เต็มแล้วนี่ฮะ อุ้ย306ว่ะอู้306 307 308เมื่อกี้ทะลุไป308เลยนะ เอ้ยถือว่าใช้ได้นะแบบว่า ใครที่จะเอารถคันนี้ไปปั๊มนะครับผมก็เป็นรถหนึ่งคันหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ307โดยประมาณ น่าจะเกินนี้แล้วล่ะนะครับอันนี้คืออั้นของมันละ307นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะลองดูประสิทธิภาพของมันกันหน่อยนะครับผมก็จะลองขับ test จะโอ้ย แม่งเอ้ยเกือบเข้าต้นไม้ นี่เลย test ความผิวของรถคันนี้กันหน่อยนะครับคือผมชอบส่วนตัวนิดนึงนะคันนี้เป็นรถที่ผมแบบใช้อยู่พักนึงเลยนะครับ คือมันค่อนข้างที่จะควบคุมง่ายนะ หนึ่งเลยนะครับแล้วก็ แบบเวลาตอนเลี้ยวอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าแบบรถมันแบบ มันแลคล่องอ่ะ มันแลคล่องกว่าคันอื่นอ่ะ นะครับอันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวนะก็แล้วแต่นะครับผมว่าแต่ละคนจะชอบเล่นคันไหนอะไรยังไงนะครับเนี่ยดูดิคือแบบชอบแบบความที่มันแบบเวลาเราเลี้ยวทีนึงมันก็จะส่ายตามเราไปด้วยอะไรประมาณนี้นะ เนี่ยตูดมันจะส่ายๆหน่อยนะครับผมแต่ว่ารถมันจะไม่ปัดนะ นี่ฮะค่อนข้างที่จะควบคุมง่ายนะครับในความรู้สึกผมอะ เราจะวิ่งไปเทสประสิทธิภาพไปสักแป๊บนึงนะ เนี่ยดูดิ คือแบบสั่งได้ดั่งใจเลยนะครับอันนี้คือตั้งแต่ขับมานี่ยังไม่ชนเลยนะ ผิวมากนะครับคันนี้โอ้ยเจ้านี่ไง <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับคลิปในการรีวิวรถสายฟรีในวันนี้นะครับผมก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการมาทำคลิปดีๆแบบนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับก็สวัสดีกับคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับผมอย่าลืมกด sub ให้กันด้วย โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับลาไปก่อนครับผม